ต่อไว้จุดนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อกันพวกฝุ่น พวกความชื้นนี่ครับเข้าไป ถ้าเราต่อเส้นนี้ไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับมันตัวนี้นะครับมันก็จะยังทำงาน แต่ถ้าเราอุด อุดสายชุดนี้เมื่อไหร่นะครับ มันจะไม่ทำงานดังนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะต้อง ปล่อยให้มันตลอด ดังนั้น ถ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นสาเหตุในการดูดอากาศและดูดความชื้นเข้ามาทำให้ตัว solenoid มันมีปัญหา ผมก็เลย modify นิดหนึ่งครับ เอาไอ้ตัวอันนี้นะครับก็คือกรอง vacuum นะครับ อันนี้เป็นกรอง vacuum ของ Toyota นะครับ พวก Vigo Tiger พวกเครื่อง ดี โฟร์ ดี Revo นี่ครับ จะมีกรองตัวนี้นะครับ กรองตัวนี้นะครับ มันเป็นกรองไว้ดักฝุ่น ไว้ดักพวก เศษน้ำมันของระบายไอที่สกปรกนะครับ จะไปยังตัว MAP Sensor ของรถ Toyota นะครับ ดังนั้นผมก็เอามาประยุกต์ ให้เอาตัวนี้มาใส่แทน ก็คือจะต้องทำการอุดรู มาดูวิธีแก้ปัญหานะครับของตัว solenoid นะครับของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังคลิปกันนะครับว่า มันเป็นแบบไหนครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ก็คือตัว solenoid ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวควบคุมกับการทำงานของกระป๋อง wastegate สาเหตุนะครับที่ตัวนี้นะครับมันมีปัญหานะครับ มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากความชื้นนะครับ ความชื้นเพราะรถรุ่นปี สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับ สองพันยี่สิบ ขึ้นจะทำการดูดอากาศนะครับ ดูดจากด้านหน้านะครับ ดูดจากด้านหน้ามันเกิดอะไรขึ้นครับ แปลว่ามีความชื้นเข้าไปแน่นอนครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามีความชื้นเข้าไป เดี๋ยวผมแกะกรองให้ดูครับ ทางผู้ออกแบบก็ได้ออกแบบแก้ไขแล้วนะครับ ก็คือจะพัฒนามาเป็นกรองรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า ลงไปนะครับ จะไม่มีกรอง เป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ฝอยๆแบบนี้ครับ ไอ้ตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อซับความชื้นนะครับ เพราะมันดูดอากาศนะครับจากด้านหน้านะครับ แปลว่าความชงความชื้นนะครับ มันจะเข้ามาสะสม แล้วมันก็จะเข้าไปยังตัว solenoid นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงมีปัญหากันเยอะมากๆ อันนี้ผมก็เอามาแก้ไขแนวทางเบื้องต้นนะครับ เพราะหลายๆคนถามเข้ามาแล้วอยากหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ บางคนก็บอกว่า ให้เปลี่ยนตัวกระป๋อง ถ้าเปลี่ยนกระป๋องนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เยอะต้องรีมง remap แต่วันนี้นะผมมีเทคนิควิธีง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือ โดยหาอุปกรณ์ที่เราหาได้นะครับ อันนี้ก็กรครับผมขอวางไว้จุดนี้ก่อน โดยอุปกรณ์ผมผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ของผม สาเหตุที่ตัวนี้มามันเสียนะครับ สังเกตนะครับไอ้เส้นลมตัวนี้นะครับ มันจะต่อไว้ตรงจุดนี้ ต่อไว้จุดนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อกันพวกฝุ่น พวกความชื้นนี่ครับเข้าไป ถ้าเราต่อเส้นนี้ไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับมันตัวนี้นะครับมันก็จะยังทำงานแต่ถ้าเราอุด อุดสายชุดนี้เมื่อไหร่นะครับ มันจะไม่ทำงานดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับจะต้อง ปล่อยให้มันตลอดดังนั้น ถ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นสาเหตุในการดูดอากาศและดูดความชื้นเข้ามาทำให้ตัว solenoid มันมีปัญหาผมก็เลย modify นิดหนึ่งครับเอาไอ้ตัวอันนี้นะครับก็คือกรอง vacuum นะครับ อันนี้เป็นกรอง vacuum ของ Toyota นะครับพวก Vigo Tiger พวกเครื่อง ดี โฟร์ ดี Revo นี่ครับจะมีกรองตัวนี้นะครับกรองตัวนี้นะครับมันเป็นกรองไว้ดักฝุ่น ไว้ดักพวก เศษน้ำมันของระบายไอที่สกปรกนะครับจะไปยังตัว MAP Sensor ของรถ Toyota นะครับดังนั้นผมก็มาประยุกต์ ให้เอาตัวนี้มาใส่แทน ก็คือจะต้องทำการอุดรูชุดนี้นะครับ อุดรูชุดนี้โดยหาสายลมก็ได้ครับหกมิลนะครับรูในหกมิล ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ หามา cable tie ก็ได้ครับ พับเก็บง่ายๆนะครับ พับเก็บมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไอ้ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็ ต่อไว้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับว่าให้ปล่อยแบบนี้โดยตรง ถ้าปล่อยแบบนี้โดยตรงมันจะดูดความร้อนจากห้องเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปเดี๋ยวเซนเซอร์เซนเซอร์ solenoid เราจะพังอีกนะครับดังนั้นให้ตัวนี้นะครับต่อแบบนี้ เพื่อให้มันมาเป็นตัวกรองนะครับจับฝุ่นจับความ สกปรกนะครับที่อยู่ข้างนอกตัวนี้นะครับเราอาจจะติดตั้งไว้ ตำแหน่งนี้ก็ได้ครับ หรืออาจจะต่อสายนี่ครับ ออกไปไว้ประมาณจุดนี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมก็จะสาธิตให้โดยการติดไว้ประมาณจุดนี้แล้วกันครับ ผมก็จะติดไว้จุดนี้ส่วนรายละเอียดก็ไปทำตามมาดูครับว่าจะออกแบบแบบไหนครับอันนี้ผมจะติดตัวนี้ให้เห็นกันง่ายๆนะครับผมก็จะขอติดไว้ตรงนี้เลย แล้วเราจะไปสตาร์ทเครื่องทดสอบกันครับ ก็ลองไปออกแบบกันดูครับอันนี้ก็สาเหตุสำคัญเลยครับที่เจอกันเยอะมากๆผมพยายามหาวิธีแก้ให้ครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับส่วนรายละเอียดจะยังไม่สวยงามก็ค่อยไปเก็บรายละเอียดกันอีกทีครับอันนี้แค่จะทดสอบทดลองให้ใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กรองทุกอย่างกลับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือตัว solenoid มัน อันนี้คือกรองจะใส่กรองแล้วก็สตาร์ทแล้วจะทดสอบให้ดูขาว่ามันจะทำงานหรือเปล่า ก็จะใส่กรองครับ โอเคครับ ลักษณะหน้าตาจะประมาณนี้ครับ จะดูยังไม่สวยงามหน่อยนะครับ เพราะอันนี้ก็ทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆครับ เราค่อยมาเก็บรายละเอียดให้มันดีๆ หรือจะโยงออกมาข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะไปสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ผมก็ติดเครื่องมาที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะทดสอบเหยียบรอบโดยดูการทำงานนะครับ เหยียบรอบเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็ทำงานได้เหมือนเดิมปกตินะครับ แค่มันต่อลมมาจากจุดนี้ เพื่อไม่ให้พวกฝุ่นพวกความร้อนนี่ครับเข้าไป ขอเหยียบรอบอีกรอบหนึ่งครับ อ่าเหยียบอีกรอบครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นแนวทางให้นะครับ ในการทดสอบ แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับ เพราะปัญหานี้ครับมันเจอกันเยอะมากๆ ผมก็เลยพยายามคิดแล้วหาแนวทางป้องกัน เพราะหลายๆคนก็งบไม่มีนะครับ ที่ว่าจะมาต้องมาเปลี่ยนกระป๋อง แล้วก็ต้องมา remap ปิดโค้ดดังนั้นตัวนี้ก็เอาไปปรับเปลี่ยนปรับใช้นะครับ จุดนี้ก็แล้วแต่คนออกแบบนะครับ ว่าจะประยุกต์ให้มันไปอยู่จุดไหน เอามาไว้จุดนี้ก็ได้ครับ เอามาไว้จุดนี้ก็ได้ แล้วก็หารัดเก็บให้เรียบร้อยอันนี้ผมก็แค่สาธิตให้เป็นตัวอย่างให้นะครับ จุดนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำช่วงหน้าฝนนะครับทำไมต้องทำช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะความชื้นนะครับที่ดูดเข้าจากกองจุดนี้นะครับ ความชื้นมันมาเยอะนะครับ แต่หน้าถ้าหน้าร้อนหน้าปกตินะครับ ให้แนะนำว่าให้ต่อชุดนี้นะครับ ไว้แบบเดิมนะครับ ให้ต่อชุดนี้ไว้แบบเดิม เพื่อให้ดูดอากาศนะครับ จากภายนอกนะครับ ไม่ต้องดูดอากาศจากด้านในเครื่องนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับ แนะนำว่าช่วงหน้าฝนก็หาซื้อตัวนี้มาก็ได้ครับ ราคาแค่ไม่กี่บาทนะครับ ซื้อมา modify ประยุกต์นิดหนึ่ง มันก็สามารถทำงานได้แล้วก็แก้ไขปัญหาจุดนี้ได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับผมโดม Automation ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ